สำหรับในฝั่งของตัว part กลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะครับเราก็จะมาดูเรื่องเกี่ยวข้องกับDR นิดนึงนะครับผมอัปเดตนิดนึงนะครับจากข่าวที่ เมื่อเช้านี้นะครับเรามีการอัปเดตไปนะครับว่าในฝั่งของตัวตลาด ในฝั่งของทางฟุตซี่เนี่ยนะครับก็ได้ออกมามีการอัปเกรดนะครับตัวตลาดหุ้นเวียดนามนะครับขึ้นเป็นในฝั่งของตัว secondary emerging market นะครับจากเดิมที่มันเป็นฝั่งตัว frontier นะครับซึ่งแน่นอนครับหลายคนก็มีการคาดการณ์กันถึงปริมาณ flow นะครับของนักลงทุนต่างชาติที่มีโอกาสไหลเข้ามานะครับในระดับพันล้านขึ้นไปแล้วกันพอดีสเกลมันวิ่งใน3ซอสมันไม่ตรงกันนะครับซึ่งถ้าจริงๆแล้วนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในฝั่งของทาง บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยเรานะครับจริงๆแล้วเรามี DR นะครับของหุ้นเวียดนามนะครับทั้ง5ตัวด้วยนะครับไล่ไปตั้งแต่ตัว FPTV นะครับ GAS นะครับ MSN MWG VCB นะผมไล่ไปเร็วๆนิดนึงนะผมอธิบายเร็วๆนิดนึงนะครับแน่นอนครับตัว FPT Corporation นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ในฝั่งตัว IT นะครับให้บริการครอบคลุมวงจรเกี่ยวกับลูกค้าขนาดใหญ่แล้วก็รายบุคคลนะครับตัว GASVN นะครับปิโตรเวียดนาม Gas Joint Stock Corporation นะครับโครงสร้างพื้นฐานของตัวบริษัทด้านก๊าซนะครับผู้จำหน่ายตลาดผู้จำหน่ายในฝั่งตัวแก๊ส LPG นะครับสัดส่วนส่วนแบ่งมากกว่า 70% ในประเทศเวียดนามนะครับเมซันนะครับหรือว่ามาสันนะครับยักษ์ใหญ่ตัว consumer นะครับเกี่ยวข้องกับค้าปลีกนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับตัวการเงินด้วยนะครับ Mobile World นะครับแพลตฟอร์มใหญ่ยักษ์ค้าปลีกของทางเวียดนามนะครับในการจำหน่ายในฝั่งตัวมือถือนะอุปกรณ์เสริมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็ เวียดคอมแบงค์นะครับก็เป็น3 4เป็น5บริษัทนะครับที่ทาง กสิกรเราเนี่ยนะครับทำตัว DR ขึ้นมาแต่ถามว่าถ้าให้ผม มองแล้วกันนะคือจริงๆต้องบอกว่า 4-5 ตัวนักลงทุนต้องศึกษาข้อมูลการลงทุนก่อนการ ต้องศึกษาข้อมูลนะครับตัดสินใจการลงทุนก่อนด้วยนะครับแล้วก็แต่ถ้าถามว่าตัวไหนที่ตอนนี้ผมว่าหลายๆคนอาจจะเริ่มรู้จักนะครับแล้วก็มองว่าเฮ้ยเป็นอนาคตแล้วก็รวมถึงเป็น proxy ของทางเวียดนามเนี่ยผมเองจริงๆเนี่ยผมมองมาที่ในฝั่งตัว FPT กับในฝั่งตัว Mobile World หรือว่า MWG นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในฝั่งตัว FPT เนี่ยนะครับยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีนะครับโทรคมนาคมนะครับหลายคนเคยเอาไปมองเหมือนคล้ายๆกับ Infosys นะครับ โทรคมนาคมของเวียดนามเนี่ยนะครับมันมีอยู่ 3 ประเด็นครับ1เลยก็คือบริการซอฟต์แวร์แล้วก็ IT outsource นะครับ2นะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับโทรคมนาคมเช่นอะไรครับเช่นอินเทอร์เน็ต Data Center แล้วก็ 3 ด้านการศึกษาเพราะเขามีเป็นเหมือนกับ ศูนย์การเรียนรู้นะครับให้กับ พนักงานแล้วก็คนของเขาเองด้วยเลยนะครับจุดแข็งจริงๆของ IT outsourcing โดยเฉพาะในฝั่งของตัว ตลาดเนี่ยนะครับจริงๆมันค่อนข้างชัดนะไม่ว่าจะเป็นตลาดอเมริกาตลาดญี่ปุ่นตลาดยุโรปนะครับที่มีการ outsourcing นะครับแล้วก็เติบโตได้ค่อนข้างแข็งแกร่งจากบริษัททั่วโลกนะครับโดยเทรนด์หลักๆก็คือเป็นการลดต้นทุนและทำ Digital Transformation นะครับซึ่ง FPT เนี่ยมีศักยภาพแล้วก็จุดเด่นของเขาในการแข่งขันด้านคุณภาพและราคาเน้นนะครับว่าและราคาเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆบริษัทที่อยู่ในฝั่งของประเทศอเมริกาหรือแม้กระทั่งเอเชียเหนือตอนบนนะครับPEG โอเคนะครับแล้วก็ถ้าเทียบ PS ในภูมิภาคถือว่าอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยด้วยนะครับส่วนแน่นอนนะครับในฝั่งของ MWG นะครับเจ้าของร้านพวกมือถืออุปกรณ์ IT นะครับแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับร้านสะดวกซื้อมินิมาร์ทนะครับแน่นอนจุดแข็งก็เป็นลักษณะของ consumption นะครับของทางประเทศเวียดนามนะครับแน่นอนทำธุรกิจแบบนี้นะครับมันก็คล้ายๆกับบริษัทค้าปลีกบ้านเราที่ cash flow เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างโอเคนะครับถ้าเทียบกับ peers เนี่ยในภูมิภาคถือว่าอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแต่ก็มี growth สูงกว่านะครับ หลักๆเลยคือไอตัวร้านสะดวกซื้อของเขาเนี่ยไอตัว BHX นะครับที่คาดการณ์ว่าจะพลิกกลับมาทำกำไรด้วยนะครับเพราะว่าธุรกิจอื่นของเขาเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับ มาอัปเดตนิดนึงไหนๆพูดถึงเรื่องเวียดนามนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว DR แล้วเนี่ยผมแตะนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเมื่อประมาณสัก วันไหนนะวัน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จริงๆเวียดนามเอ้ยไม่ใช่ 2-3 วันที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับ เวียดนามเองเนี่ยนะครับได้มีการรายงานนะครับตัว GDP ของเขานะครับที่ออกมา สูงถึงบริเวณ 8.23% นะครับสูงถึงบริเวณประมาณ 8.23% นะครับแม้ว่าส่งออกจะเผชิญกับภาษีสหรัฐนะครับซึ่งเวียดนามเขาใกล้เคียงกับบ้านเราเลยนะครับเขาก็เป็นประเทศแรกๆที่เขาเจรจาได้นะครับแต่ว่าลงรายละเอียดกันนะครับมาดูกันในประเด็นแรกก่อนนะครับสำหรับในฝั่งของตัว ครับสำหรับในฝั่งของตัวGDP นะครับแล้วก็ไส้ในนะครับขออนุญาต ใส่รูปนิดนึงนี่มาแล้ว นะครับ โดยไส้ในนะครับส่งออกในช่วงไตรมาส 3 นะครับเติบโตสูงถึง 18.4% นะครับซึ่งจริงๆก็ต้องบอกได้เลยว่าไม่ลงนะครับเพราะว่าไตรมาส 2 เวียดนามก็ส่งออก 18% นะครับแล้วก็ไตรมาส 3 ก็ 18% ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้านับบ้านเราและภูมิภาคอื่นๆเนี่ยมันจะเริ่ม drop คือ 3 มันจะสู้ 2 ไม่ได้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยส่งออกไปในสหรัฐอเมริกาในช่วงเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเติบโตสูงถึง 22.1% ครับซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคนะลองดูจากตัวเลขนะครับซ้ายจุดซ้ายมือนะครับคือ GDP ขวามือก็คือเป็นตัวแตกแยกออกมานะครับก็จะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับ การลงทุนภาครัฐยังดูดีการใช้จ่ายในประเทศดูดีส่งออกโอเคนะครับ โดยการลงทุนภาครัฐเนี่ยนะครับสำหรับในไตรมาส 3เนี่ยเร่งตัวขึ้นจาก 27% มาเป็นประมาณ 35% เป็นผลมาจากการเบิกจ่ายการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานครับไม่ว่าจะเป็น ตัวสนามบินนานาชาตินะครับลองทันนะครับถ้าใครคุ้นชื่อนี้นะ มันก็จะเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เป็นพวกนิคมเยอะนะครับเบียนหัวลองทันนะครับแล้วก็มีการสร้างเรื่องของทางหลวงไอตัวเขาใช้ว่ามอเตอร์เวย์นะครับเชื่อมนะครับเวียดนามเหนือกับใต้ นะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่มันจะมีเมืองหลักๆของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหมือนเมืองท่องเที่ยวนะครับเป็นดาหนังนะครับแล้วก็จะมีโฮจิมินห์มีฮานอยนะครับอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับการพยายามจะเหมือนสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับให้มันแบบทั้งโลจิสติกทั้งการเดินทางทั้งการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับลิงก์กันนะครับก็ล่าสุดก็มาทั้งสนามบินนานาชาติลองทันแล้วก็เป็นการ expressway ในการเชื่อมเหนือกับใต้นะครับก็ boost เศรษฐกิจผ่านเพื่อของการลงทุนภาครัฐที่โตเติมขึ้นมาค่อนข้างที่จะมีนัยยะ ในขณะเดียวกันค้าปลีกเพราะเดี๋ยวเรากำลังจะพูดถึงกลุ่มค้าปลีกนะครับว่ายอดค้าปลีกนะครับในไตรมาส 3 ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 10.3% ครับโอ้โหถ้าเรามาดูตัวเลขบ้านเรานะ1 2 3 1 2 3 ของเขาเนี่ย20 30 10 20 ประมาณนี้นะครับ สำหรับในฝั่งของตัวเศรษฐกิจในประเทศเวียดนามนะครับยอดค้าปลีกเนี่ยนะครับในไตรมาส 3 บวกขึ้นมา 10.3% แน่นอนครับมาซ้อนผ่านเรื่องของความเชื่อมั่นของการบริโภคและอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือเราเห็นได้เลยนะว่าอย่างตอนนี้ year to date เนี่ยนักท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยลดลงไปประมาณ 7% นะครับทุกท่านก็พอจะทราบอยู่แล้วว่าจีนเนี่ยหลาย 10% ที่หายไปนะครับไปโผล่ที่เวียดนามครับล่าสุดประเด็นหลักที่ทำให้การบริโภคในประเทศเวียดนามดูดีขึ้นก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวจีนนะครับเดินทางเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสูงถึงประมาณ 21.5% นะครับ ขออภัย นะครับมาเกิดส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการบริโภคในประเทศแล้วก็เกิดจากนักท่องเที่ยวนะครับในฝั่งของทางประเทศ เวียดนามเนี่ยนะครับของจีนเนี่ยที่มีการเดินทางเข้าเวียดนามเนี่ยนะครับเพิ่มเติมขึ้นด้วย นะครับนี่ กราฟขวามือ นะครับกราฟขวามือจะเห็นได้เลยนะครับว่า จำนวนนักท่องเที่ยวนะครับถ้าเราเทียบ year to date นะกรกฎมกราชนกันยากับมกรากันยาของปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 12.7 มาเป็น 15.4 ครับแล้วดูปีนี้ก็นี่ยังไม่เข้าสู่ High Season เลยนะปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยว ในฝั่งของทางเวียดนามเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าอยู่ 17.6 ตอนนี้อยู่ 15.4 แล้วนะครับก็คือถือว่าเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะ มีนัยยะนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วจริงๆก็คือส่วนหลักที่มันเป็นตัว boost มาขึ้นมาเลยเนี่ยมันก็คือเกิดจากในฝั่งของตัวจีน นะครับเพราะฉะนั้นก็จะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยมันก็เริ่มดูดีขึ้นทั้ง ท่องเที่ยวทั้งการใช้จ่ายภาครัฐนะครับแล้วก็การบริโภคในประเทศนะครับ ในช่วงที่เหลือของปีนี้แน่นอนครับเราก็คาดการณ์ว่าการเติบโตของตัว GDP เนี่ยนะครับตอนนี้9เดือนแรกมันก็อยู่บริเวณประมาณ 7.85% แล้ว นะครับเราก็คาดการณ์ว่ามันก็อาจจะเริ่มลงซึ่งมันไม่ได้แปลกบอกก่อนมันไม่ได้แปลกเพราะว่าทุกประเทศครึ่งปีหลังมันสู้ครึ่งปีแรกยากนะครับ แล้วก็มีอาจจะมีเรื่องนิดนึงแล้วกันก็มีเรื่องไอ้ตัวไต้ฝุ่นน่ะผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะ บัวลอยป่ะ มันมีไต้ฝุ่นบัวลอยนะครับที่เข้าเวียดนามที่มันอาจจะสร้างความเสียหายนะครับ นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อาจจะเห็นประเด็นเรื่องของการแบบ consumption drop นิดๆเอาเงินไป renovate แล้วก็โครงสร้างต่างๆนะครับซึ่ง มันก็ มีการประเมินไว้นะครับว่ามูลค่าความเสียหายของพายุลูกนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อตัว GDP เนี่ยประมาณสัก 0.1 ถึง 0.15% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย9เดือนแรกก็อยู่ประมาณสัก 7.85 มีผลกระทบเรื่องนี้นิดหน่อยกับส่งออกที่มันกำลังจะเริ่มชะลอนะครับเราก็คาดการณ์ว่า อาจจะ อยู่ประมาณสัก 7.5% นะครับนะซึ่งจริงๆแล้วมันดีขึ้นนะเพราะว่าประมาณการรอบก่อนเนี่ยเราเคยประมาณการเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยจะโตประมาณ 6.7 นะอันนี้ขึ้นมาเป็นประมาณ 7.5 นะครับซึ่งก็คือเป็นภาพที่เห็นภาพค่อนข้างชัดขึ้นมานะครับ นี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมองไปข้างหน้าเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของตัวเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เวียดนามพยายามจะทำอยู่เลยนะครับนั่นก็คือการลดต้นทุนทางธุรกิจเพื่อกระตุ้นการลงทุนภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะการลดขนาดของระบบราชการลงมาประมาณ 30% ผ่านการควบรวมของกระทรวงและกรมต่างๆเพื่อลดขั้นตอนที่มันซ้ำซ้อนครับ อันนี้ก็จริงๆแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าหลากหลายประเทศทำได้นะแล้วเหมือนกับแบบประเทศที่พัฒนาแล้วอ่ะคือแบบเฮ้ยจะขอโปรเจกต์นึงเนี่ยโหมันต้องวนไปต้องกี่คนเซ็นกี่ขบวงกี่กรมเนี่ยนะเนี่ยเวียดนามซึ่งอันนี้เป็น key สำคัญเลยนะว่าถ้าเขาทำได้เนี่ยการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับพวก infrastructure เผลอแม้กระทั่งธุรกิจพลังงานของเขาเนี่ยอาจจะได้รับ เหมือนกับเวลา move แต่ละ move เนี่ยมันจะเร็วขึ้นค่อนข้างมีนัยยะนะครับแล้วก็ เรื่องของแต่นี่ยังไม่เห็นภาพนะก็คือเรื่องของตัวการจัดการแล้วก็การแก้ไขปัญหาเรื่องของตัว tariff เนี่ยซึ่งบ้านเราก็ทำอยู่นะแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเวียดนามเขาจะมีการ ลดทอนยังไงเพราะจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยเขามีการพึ่งพิงการส่งออกในสหรัฐอเมริกาสูงอย่างมีนัยสำคัญและส่งออกของเขาก็ 70-80% ด้วยแล้วก็เกิน ส่วนใหญ่ก็คือมาจากในฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกา นะครับนี่ก็คือเป็นภาพรวมนะแต่ว่าจริงๆถามว่ามีข้อเสียไหมมีอยู่แล้วทุกประเทศมันต้องมีข้อเสียจริงๆแล้วเนี่ยเวียดนามเองจริงๆเนี่ยในฝั่งของตัวกลุ่มแบงก์เขาเนี่ยมันจะมีเรื่องของตัว NPL ถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนตัวเลขที่ผมเคยอ่านตัว IMF นะ IMF เคยพูดถึงตัวNPL ของทางเวียดนามเนี่ยมันอยู่เกือบ 5% นะทุกคน มันสูงนะครับมันสูงนะครับเมื่อเทียบกับบ้านเราที่ 2% กว่าๆนะครับแน่นอนเขาเวลาเศรษฐกิจขยายตัวมันก็มีการกู้ยืมเงินกันเยอะแต่ก็ต้องระวังเรื่องของตัว NPL นะครับกับอีกเรื่องนึงที่มันเป็นปัญหา ค้างคากันมาอย่างต่อเนื่องก็คือจริงๆแล้วปีนี้นะครับถ้าเราไม่นับค่าเงินบาทพวกนี้ที่มันแข็งแรงที่มันแข็งกันเยอะๆนะจริงๆเวียดนามเนี่ยนะครับ จริงๆสกุลเงินณตอนนี้ก็มีอินโดนีเซีย รูเปียนะครับแล้วก็มี เวียดนามดองนะครับที่ปีนี้มันอ่อนค่ามานะครับ อย่าง year to date ตอนนี้เวียดนามลบไปประมาณ 4% มั้งนะครับอินโดนีเซียเนี่ยลบไปประมาณ เวียดนามก็จะประมาณ 3-4 นะครับพอๆกับอินโดอ่ะนะครับก็เป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวข้องกับค่าเงินนะครับแล้วก็คือตอนนี้มีอยู่3เรื่อง1คือ NPL ของแบงก์2คือค่าเงินดองนะครับ3คือตัวภาคอสังหาที่มันยืดเยื้อมาตั้งแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมาละนะแต่ว่าก็ดูทรงแล้วก็ยังสามารถประคองตัวเศรษฐกิจได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราอยากจะโฟกัสว่าเฮ้ยมันก็มีภาพของตัวฟุตซี่นะครับซึ่งแน่นอนผมว่ามันไม่ได้จบแค่ฟุตซี่นะทุกคนนะในช่วง 4-5 ปีข้างหน้าผมว่ามันมีโอกาสนะในเรื่องของตัว MSCI นะสำหรับเวียดนามนะครับซึ่งก็ถ้าท่านสนใจอย่างที่ผมบอกไปคือ แต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีการวิเคราะห์เลยเห็นที่มาว่าทำไมเรื่องของตัวเศรษฐกิจเรื่องของภาพรวมผมสามารถวิเคราะห์ในเชิงลึกได้แต่ว่า ในแง่ของหุ้นรายตัวครับพอดีมันเราไม่ได้มีแบบ license ในการสามารถวิเคราะห์ว่าเฮ้ยหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันแบบแนะนำซื้อราคาเหมาะสมเท่าไหร่เหมือนกับหุ้นไทยอย่างนั้นนะครับ เราจะไม่ได้สามารถแนะนำออกสื่อได้อันนี้ก็ต้องขออภัยนะแต่ว่าเรามีการทำ5ตัวนี้ขึ้นมานะครับถ้าท่านใดสนใจอย่าลืมไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับแต่ว่าถ้าดูเนี่ยนะครับก็ถ้าหุ้นที่ผมก็เชื่อว่าหลายคนพอจะรู้จักนะครับก็ตัว FPT นี่แหละนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว Mobile World นะครับอ่ะนี่ก็ใครสนใจติดตามเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อ ติดต่อทีมงานของ KSEC เข้ามาได้นะครับเรามีเบอร์ไว้ให้ด้วยนะครับ02 796 0111นะครับ02 796 0111สำหรับใครสนใจ Move นี้ของ FTSE กับ Move ในอนาคตของตัว MSCI นะครับแล้วก็เศรษฐกิจของทางเวียดนามนะครับ